2 ปีแล้วหรอเนี่ยแฟนเด็กดาราสาวคลั่งรักจัดเซอร์ไพรส์น่าทึ่ง มีโมเมนต์สวมแหวนเพชรเม็ดใหญ่ให้แล้วยิ่งนับวันก็ยิ่งเปิดโมเมนต์สวีทให้ได้เห็นกันผ่านโซเชียลบ่อยๆระหว่างแพทณปภาและพีชานนท์ จนคนบันเทิงและแฟนคลับลุ้นและเชียร์ให้ทั้งคู่มีข่าวดีกันเร็วๆนี้ และแม่แพทไต่คูเริ่มปล่อยโมเมนต์สวีทของแฟนหนุ่มรุ่นน้องให้ได้ชมเรื่อยๆ อย่างล่าสุดแม่แพทโพสต์ภาพน่ารักรักลงอินสตาแกรม @แพทเนแปป้าเป็นภาพคู่กุหลาบสีขาว ที่ตกแต่งขึ้นมาเป็นรูปน้องหมีตัวใหญ่พร้อมแคปชั่นระบุว่าขอบคุณนะครับคุณชานนท์เครื่องหมายสี่เหลี่ยม2 ปีแล้วอ่อนเนี่ย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมน่ารักอ่ะหนุ่มทีมาคอมเมนต์บอกว่ารักที่สุด บอกเลยค่ะว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆจนลุ้นข่าวดีตัวโก่งกันเลยทีเดียว